คันที่จะมาแนะนำในวันนี้นะคะเป็น Toyota commuter ปี สองพันสิบสาม เครื่อง สองจุดห้า สีขาวค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เครื่อง สองจุดห้า อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ใหม่มากพร้อมใช้งานค่ะ อันนี้ห้องเครื่องด้านหน้านะคะ รถเดิมๆเลยค่ะ รอยแต้มสี รอยซีลยางอยู่ชัดเจนครบทุกจุด นี่นะคะ ชัดเจนมากค่ะ ถึงจะเป็นรถปี สองพันสิบสาม นะคะ แต่ว่าสภาพดีมาก นี่นะคะ ตัวถังค่ะ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆค่ะ น็อตไม่มีขยับเลยนะคะ เป็นอีกคันหนึ่งที่เป็นเครื่อง สองจุดห้า ที่สภาพดีมาก นี่ค่ะ ลงเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด ยางใหม่ผ้าม่านทูโทน สีน้ำตาลนะคะ แบบมีพู่รอบคันค่ะ สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคะ ฟังเสียงเครื่องยนต์ได้เลยค่ะ อันนี้แบตเตอรี่ใหม่ค่ะ นี่ค่ะ เครื่องดีมาก แต่ง วี ไอ พี ใหม่ทั้งคัน เป็นโทนสีโอรสตัดดำค่ะ ด้านบนจะเป็นแผงควบคุมระบบไฟการทำงานทั้งหมดของตัวรถ มีปุ่มปรับระดับไฟ ปุ่มควบคุมอุณหภูมิแอร์นะคะ อยู่ด้านนี้ แล้วก็มีหิ้งเก็บของเล็กๆอยู่ด้านบนค่ะ ไฟด้านหน้าสว่างมากนะคะ มีไฟเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เพิ่มความสว่างให้กับด้านหน้า ลงเป็นเครื่องเล่นจอ Android ขนาด สิบ นิ้ว เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ได้ มีเบาะเล็กตรงกลางค่ะ นั่งได้อีกหนึ่งที่เลย ปูพื้นใหม่นะคะ ประตูดูดค่ะ เป็นคอนโซลอะคริลิกแบบใสนะคะ แบบมีไฟครอบ power อยู่ด้านใน คอนโซลที่แข็งแรงนะคะ นั่งได้ค่ะ ภายในหุ้มหนังรอบคัน มีจุดชาร์จนะคะ ยู เอส บี รอบคันเลยค่ะ ผ้าม่านรอบคัน คันนี้เน้นพื้นที่ในการใช้งานนะคะ ลงเป็นเบาะสี่แถว สิบสอง ที่นั่งนะคะ เป็นเบาะแถวสุดท้ายเป็นเบาะเต็มค่ะ เป็นโอรสตัดดำทรงมิกกี้เมาส์นะคะ นี่ค่ะ สี่แถว แถวหลังนั่งได้สี่ค่ะ เป็น สิบสาม ที่นั่งเลยนะคะ ค่ะ หลังคา วี ไอ พี แต่งใหม่ทั้งคัน นี่ค่ะ เป็นหลุมเดียวค่ะ เป็นอ่างเดียวนะคะ ระบบไฟสามารถปรับเปลี่ยนได้ แอร์เย็นฉ่ำทั้งคัน เป็นแอร์ไมโครบัสนะคะ นี่ค่ะ ร่องแอร์มีด้านหน้ากระจายทั่วทั้งคันเลยค่ะ ทีวีจอพับนะคะ นี่ลำโพงกลาง ลำโพงแหลมนะคะ เครื่องเสียงครบชุดค่ะ นี่ค่ะ จอ Android ใหญ่ๆกันเลยค่ะ ขนาด สิบ นิ้ว พาชมรอบคันค่ะ ใส่แม็กให้พร้อมใช้ นี่นะคะ ลงเป็นตู้ซับอะคริลิกดอก สิบ นิ้วค่ะ เบาะหลังนี่สามารถพับ พับ เก็บได้ค่ะ แอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคัน ระบบไฟจากด้านหลังค่ะ สามารถวางสัมภาระได้นะคะ ตู้ซับนี่แข็งแรงนะคะ พับเบาะแล้วก็เก็บด้านข้าง แล้วก็วางของได้ค่ะ คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบสาม ราคาตามที่ลงไว้ด้านล่างนี้เลยค่ะ ครบทุกอย่างนะคะ คันนี้เราแต่งให้ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ เราตรวจเช็คทุกระบบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ รถเดิมๆเลยค่ะ ปี สองพันสิบสาม พวงมาลัยใหม่มากนะคะ การใช้งานค่ะ อยู่ประมาณนี้นะคะ สองแสน กว่าค่ะ สนใจทักทายกันมาได้ค่ะ จะคลิกที่ไลน์ลิงก์อัตโนมัติ หรือโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ เดี๋ยวส่งรูปพร้อมรายละเอียดให้นะคะ ปี สองพันสิบสาม พร้อมใช้อีกคันหนึ่งเลยค่ะ